ถูกปิดกั้นหนักมากจาก Facebook นะคะ วันนี้โค้ชแอ้นะคะ มีเทคนิคดีๆนะคะ จะมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนนะ อัปเดตล่าสุดเลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่อยู่ในช่อง YouTube เนาะ ใครที่ดูครั้งแรกอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับโค้ชแอ้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะทุกคนใครที่วันนี้อยากจะทำ Instagram นะคะ เดี๋ยวโค้ชแอ้จะทิ้งลิงก์ playlist ให้เนาะว่าโค้ชแอ้รวบรวมคำถามที่คนถามเยอะๆมานะคะ ให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับใครที่ดูครั้งนี้ครั้งแรกนะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเป็นกำลังใจให้กับโค้ชแอ้ด้วยนะคะอ่าโอเค หลายๆคนนะคะ เชื่อเลยว่าทุกคนเนี่ยที่มาดูโค้ชแอ้เนี่ย จะเคยทำ Instagram ใช่ไหมคะ ใครที่เออใครที่เคยทำ Facebook บ้าง ใครที่เคยทำตัว Facebook Ad บ้าง ช่วงนี้จะบอกทุกคนเลยว่าตอนนี้
ใครที่เคยทำ Facebook บ้างใครที่เคยทำ
ค่าแอดตอนนี้แพงขึ้นเยอะมาก
อ่า
เพราะว่า จะบอกทุกคนเลยว่าปัจจัยหลายๆอย่างที่ ตอนนี้นะคะ ค่าแอดแพงเนาะทุกคน ก็เพราะว่า วันนี้คนเนี่ยมาทำการตลาดคือคนอะมาอยู่ในออนไลน์เยอะ พอคนมาอยู่ในออนไลน์เยอะ แล้วมันทำให้เกิดการแข่งขัน แล้วพอทำให้เกิดการแข่งขันนะคะ ค่าแอดก็จะแพงขึ้นอ่าเหมือนคนเข้ามาเล่นในช่องทางเนี้ย เหมือนที่โค้ชแอชอบยกตัวอย่างให้กับหลายๆคนเนาะว่าเออเนี่ยเหมือนถนนเวลาที่เรากลับบ้านต่างจังหวัดอะพอคนมาเยอะๆ มันก็ทำให้เกิดรถติด แล้วถ้าวันนี้คุณอยากไปก่อน คุณจะต้องอยู่ใน เลนหรืออยู่ใน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้องอยู่ในเลนของตัวเอง ต้องแบบว่าอาจจะอาจจะต้องจ่ายค่าทางด่วน หรืออาจจะไปทางลัดอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่า นั่นแหละ อันนั้นน่ะอารมณ์เดียวกันเลย เดี๋ยวโค้ชโค้ชแอ้ขออนุญาตแชร์ไปในกลุ่มเนาะ สอนยิงแอดด้วย เพราะว่าเหมือนช่วงนี้มีคนมาถามโค้ชแอ้ค่อนข้างเยอะนะคะ อ่า ในเรื่องของการยิงแอด คือค่าแอดเนี่ยไม่มีทางนะทุกคน ไม่มีทางที่จะถูกลงแน่นอน ถ้าวันนี้ถ้าคุณอยากจะยิงแอดแล้วอยากจะให้มันปังนะคะทุกคน สิ่งแรกที่เราต้องทำเลยก็คือ เราต้องมาดู ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือ YouTube นะคะ ทุกคน คอนเทนต์เนี่ย is the king มากๆเลยทุกคน คอนเทนต์สำคัญมากๆ ถ้าวันนี้ คุณเนี่ย มีเงินมายิง ad อย่างเดียวนะ หลายๆคนเนี่ยที่มาทำ Facebook หรือ Instagram นะโค้ชแอ้จะเจอเลยจะชอบถามโค้ชแอ้เลยว่าโค้ชคะยิง ad ได้เลยไหมยิง ad ตอนนี้ได้เลยไหมอยากจะแบบให้คนเนี่ยมาเห็นสินค้าเราเลยทุกคนถ้าวันนี้คุณเปิดเพจใหม่แล้วหน้าร้านของคุณ Facebook คุณน่าเชื่อถือไหมอ่ะถึงแม้คนมีคนที่มากดดูกดไลค์เหมือนเพจโค้ชแอ้อย่างนี้ใช่ไหมคะพอดีเพจเนี้ยที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็คือโค้ชแอ้ทำขึ้นมาใหม่เนาะก็คือทำขึ้นมาใหม่พร้อม ไอ จี เลย ก็อย่างเงี้ยสิ่งที่คนจะมาซื้อของของโค้ชแอ้ทำไมมีคนมาทักซื้อคอร์สของโค้ชแอ้ตลอดเลยเพราะว่า โค้ชแอ้สร้างความน่าเชื่อถือไงถึงแม้มียอด sub ยอด follow นะ คนน้อยนะทุกคนแต่สิ่งที่โค้ชแอ้เนี่ยได้เลยเนี่ยก็คือโค้ชแอ้ทำคอนเทนต์ แล้วก็โค้ชแอ้มีหลายช่องทางเวลาคนที่ search หาโค้ชแอ้เนี่ยก็คือ เขาจะเห็นโค้ชแอ้เลยเขาจะเห็นว่าเอ้ยโค้ชแอ้เนี่ยเอ่อ search ใน Google เนี่ย search คำว่าโค้ชแอ้เนี่ยก็จะเจอเลยอันนี้แหละสำคัญมากว่าถ้าวันนี้คุณเป็นคนใหม่ คุณแบบว่าไม่มียอด follow ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะโค้ชแอ้อยากจะบอกทุกคนแล้วว่าคุณอย่าไปซีเรียสเรื่องคนยอด follow อย่าไปซีเรียสเพราะว่าบางเพจเนี่ยให้เรามาดูเรื่อง engagement ดีกว่า หลายๆคนเนี่ยบางเพจเนาะแต่ก่อนสมัยก่อนใช่ไหมคนแบบยอดเพจเยอะมากคน subscribe เยอะมากๆเลยนั่นแหละ แต่ตอนนี้เราอ่ะต้องมาดูเรื่อง engagement ยอดไลค์ยอดแชร์แล้วสิ่งที่เราจะทำให้คนเนี่ยมาสนใจเรามากดติดตามเรานะคะทุกคนก็คือคอนเทนต์เลย วันนี้คุณเป็นคนใหม่นะถ้ามาแรกๆนะทุกคนอันนี้คือเคล็ดลับที่โค้ชแอ้ทำแล้วทำออนไลน์แล้วปังแล้วก็ อยู่ได้นานเนี่ยเพราะว่าโค้ชแอ้ทำคอนเทนต์เริ่มต้นที่มาให้ประโยชน์กับใครบางคนมาให้ประโยชน์มาสอนมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนนะคะที่ที่เข้ามาดูโค้ชแอ้คือเวลาที่คน เห็นโค้ชแอ้นะโค้ชแอ้ไม่ใช่ดาราไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์แล้วก็แรกๆที่แรกๆที่มาก็ไม่ได้หน้าตาแบบนี้แต่พอมาทำออนไลน์ไปเรื่อยๆเราก็อยากจะสวยขึ้นอยากจะดูดีขึ้นอ่ะอันนั้นแหละการความสวยความดูดีเนี่ยมันเป็นเรื่องรองแต่สิ่งสำคัญที่เราต้องทำเนี่ยที่เราต้องมาจุดสตาร์ทเนี่ยที่หลายๆคนเนี่ยตกมาตายในการทำออนไลน์เนี่ยเพราะว่าเขาอ่ะไม่ได้ทำอย่างต่อเนื่องพอเจอปัญหาแล้วก็เลิกโค้ชแอ้เจอแบบอย่างเช่นเพื่อนที่ทำออนไลน์มาด้วยกันเนี่ยโอ้ทำมาตั้งแต่ปีแรกเลยก็ก็หายไปเพราะ เขาไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้อยู่นานคือเขามองว่าพอเจอปัญหาเออวันนี้ไลฟ์ไม่มีคนดูเลยวันนี้แบบว่ามีคนมาคอมเมนต์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือ จะบอกทุกคนเลยว่าคุณอย่าไปซีเรียสวันนี้คุณเจออุปสรรคอะไรอยู่นะคะทุกคนโค้ชแอ้เคยโดนปิดเพจมาแล้วนะโค้ชแอ้เคยโดนปิดเพจ Facebook มาแล้วแบบว่าหูสาตั้งใจทำ Facebook เก่านะหูแบบคนติดตามเป็นพันเลย แต่โค้ชแอ้ไม่ไม่ซีเรียสโค้ชแอ้มั่นใจว่าถ้าสมมติเราเจอปัญหาแบบนี้แสดงว่า คนที่เขามาติดตามเราเขาก็เคยเจอ เราก็แค่ไปเปิดช่องทางอื่น เราก็แค่ปั้นเพจทุกคนไม่ต้องไปซีเรียส วันนี้โค้ชแอ้จะมาบอกนะคะกับทุกๆคนเลยว่า ถ้าวันนี้คุณถูกปิด บัญชี คุณมีปัญหาเรื่องการยิง ad นะคะ อยากให้ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจ ให้ทุกคนเนี่ยค่อยๆแบบ เริ่มสร้างคอนเทนต์ทุกคน คอนเทนต์นี่คือแบบ เป็นอะไรที่แบบว่ายิ่งกว่าการยิง ad อีกนะทุกคน เพราะว่าหลังๆมาเนี่ยโค้ชแอ้สอนยิง ad ก็จริงนะ แต่ว่าส่วนน้อยเลยที่โค้ชแอ้เนี่ยที่จะยิง ad ถ้าแบบเอ้ยเรารู้สึกว่าเออคอนเทนต์นี้โดนคนมาดูเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ย แต่วันนี้โค้ชแอ้จะมาสอนอีกอันนึงนะคะ ก็คือ ถ้าสมมติวันนี้เราถูกปิดกั้นนะจาก Facebook ทุกคนอยากให้ทุกคนเนี่ยมาเข้ามาเข้าใจในแพลตฟอร์มก่อน แพลตฟอร์มเนี่ยก็เหมือนเวลาที่มันเหมือนเป็นเราสมมติเราอยู่ในประเทศไทยอ่าประเทศไทยเนี่ยก็คือ Facebook ใช่ไหมคะ นั่นแหละอันนี้ก็คือ อ่าอยู่ในแพลตฟอร์ม ซึ่งในประเทศไทยเราใน Facebook เนี่ยเขาก็จะมีกฎหมายต่างๆ ใช่ไหมคะเขาจะมีกฎนู่นกฎนี่ เพราะว่าคนอยู่เยอะ ถ้าสมมติคนเนี่ยไม่อยู่ในระบบระเบียบเนี่ยเขาก็ทำให้คนเนี่ยไม่ได้ไม่ไม่อยู่แบบแบบคือใครอยากจะโพสอะไรก็โพสเลยอยากจะโพสรูปโป๊อยากจะโพสแบบขายของอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเขาเลยต้องมาจัดระเบียบทุกคน แล้ววันนี้ถ้าสมมติคุณมีเอา Facebook ส่วนตัวนะทุกคน เอามาขายของ เชื่อเลยหลาย ๆ คนคนอาจจะเห็นเขียนคำว่าขาย เขียนคำว่าอะไรอะเขียนคำว่าแบบ อะไรอย่างเงี้ยซื้อขายอะไรเงี้ยดัดแปลงไปทุกคนจะบอกเลยว่า เอ ไอ ของตัว Facebook นี่เก่งโคตรๆ เพราะว่าเขาทำมาสิบกว่าปีแล้วทุกคนหลาย ๆ คนจะคิดว่า เฮ้ย เออเนี่ย เขาไม่น่าจะเก่งนะโอ้โหทุกคน เอ ไอ ของ Facebook เก่งมาก ๆ คืออันเนี้ยโค้ชแอ้ได้ไปคุยกับคนที่เขาเป็นเอเจนซี่นะกับ Facebook มาให้ดูเเขาเล่าให้ฟังเป็นแบบนี้คือ เอ ไอ เขาเก่งมาก ๆ จะบอกกับทุกคนเลยว่า ถ้าวันนี้คุณถูกปิดกั้นนะคะ ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะว่าทุกคนต้องไปย้อนดูคอนเทนต์ของตัวเองด้วยนะว่า วันนี้คุณโพสต์ขายอย่างเดียวหรือเปล่า บางทีเนี่ยยิง ad ไปเนี่ยอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ work นะทุกคน เพราะว่าคุณเนี่ยมาโพสต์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 ขาย เหมือนเวลาคุณไปห้างใช่ไหมคะ แล้วคุณเนี่ยไปไปพารากอนอย่างนี้เนาะ แล้วพารากอนเนี่ยร้านก็แต่งไม่สวย แถมยังมาแจกเปอร์ชัวอีก นู่นนี่นั่นอีกใช่ไหมคะ นั่นแหละ มันก็อารมณ์เดียวกันกับแพลตฟอร์ม เขาก็เลยทำให้ว่าอ่ะพอพอ เอ ไอ เวลาเราโพสต์หนึ่งในหนึ่งหนึ่งโพสต์ใช่ไหมคะ เอ ไอ เนี่ยเขาจะมา recheck แล้วนะว่า ถ้าโพสต์ของเรามีคนกดไลค์กดแชร์ อ่ะมีคนมากดไลค์กดแชร์อย่างเงี้ยอ่ะในตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย นั่นแหละ แสดงว่าคนเขาจะมาแสดงว่าคอนเทนต์ของคุณเริ่มดีอ่ะก็คืออันดับแรกนะ Facebook เอ ไอ นะคะ ในแต่ละแพลตฟอร์มเอ่อ ไอ จี ก็เหมือนกันก็คือเขาจะนำส่งหนึ่งโพสต์ของคุณใช่ไหมเขาจะนำส่งไปถึงห้าสิบคนแรกก็คืออาจจะไม่ถึงอย่างเช่นคุณมีคนติดตาม หนึ่งพัน คนเขาจะเปิดการมองเห็นอยู่แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะแต่ก่อน ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็คือถ้าคุณมี หนึ่งพัน คนใช่ไหมคะอันนี้คืออัปเดตของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะน่าจะประมาณนี้น่าจะประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี้นะคะก็คือถ้าสมมติคุณมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนใช่ไหมคะนั่นแหละคนที่จะเห็นโพสต์คุณนะคนที่จะเห็นโพสต์คุณเนี่ย เอ ไอ เนี่ย Facebook เนี่ยเขาจะให้คุณเห็นนะให้คนที่ติดตามคุณนะเห็นเนี่ยประมาณสี่สิบคนโหน้อยมากๆเลยนะทุกคนเห็นไหมถึงแม้คุณมีล้านหนึ่งนะทุกคนคนเห็นคุณเนี่ยแบบอาจจะถึงแค่แบบประมาณ สี่พัน เองมันน้อยมากๆเลยแล้ววันนี้จะทำยังไงให้คนที่แล้วอันนี้คือเฉพาะคนที่มากดไลค์นะแต่ถ้าคนไม่กดไลค์คุณปกติเราจะต้องยิง ad ไปใช่ไหมคะเราจะต้องเสียเงิน boost post ไปเสียเงินยิง ad ไปแต่วันนี้โค้ชแอ้นะคะจะบอกข่าวดีกับทุกๆคนเนาะว่าวันนี้โค้ชแอ้มี organic ad มาให้มาแนะนำให้กับทุกๆคนคุณลองเอาเทคนิคนี้ไปทำนะคะแล้วจะบอกเลยว่าคุณจะปังแน่นอนแล้วตอนนี้มันเป็นฟีเจอร์ใหม่นะทุกคนตอนแรกโค้ชแอเข้าใจว่าน่าจะได้เดือนมีนาแต่ตอนนี้มันเริ่มใช้ได้นะเฉพาะเพจเฉพาะ Facebook ส่วนตัวนะคะ Facebook Page ที่โค้ชแอเช็คล่าสุดน่าจะยังไม่ได้เนาะ Facebook Page เนี่ยจะได้เฉพาะเพจใหญ่ๆเพจดาราเพจอะไรอย่างเงี้ยเพจใหญ่ๆคนที่กดติดตามเป็นล้านเนี้ยถึงใช้ได้แต่ถ้าเป็นเพจปกติอย่างเราๆอย่างเงี้ยยังยังใช้ไม่ได้แต่เฟซบุ๊กส่วนตัวของเราอ่ะใช้ได้แล้วนะคะก็คือฟีเจอร์นี้ที่รอคอยมานานทุกคนโค้ชแอจะบอกเลยนะโค้ชแอแบบมีเพื่อนกลุ่มทำ Instagram ใช่ไหมคะทำ ไอ จี เนาะอ่าทำ ไอ จี อ่ะทำแบบเรียนทำ ไอ จี Reel อย่างเงี้ยโค้ชแอไปเรียนกับแบบต่างชาติโค้ชต่างชาติเนาะเขาก็บอกแบบอุ้ยเนี่ย Facebook Reel นะในอเมริกานะมาแล้วนะตั้งแต่เดือนตุลาแล้วทุกคนคือถ้าคนที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยก็คือจะได้ใช้และ Facebook Reel ใช้มานานแล้วแต่ว่าบ้านเราเนาะแอบดีใจอุ้ยดีใจแล้วเออได้ใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกทุกคนว่าข้อดีของฟีเจอร์ใหม่ทุกคนฟีเจอร์อะไรที่มันมาใหม่ๆทุกคนสำหรับ Facebook เนาะทุกคนก็จะรู้เนาะเหมือนเขาล่อมาอย่างเช่น ไอ จี ใช่ไหมตอนนี้ก็มี ไอ จี Reel ที่แบบว่าโอ้โห engagement ดีมากๆเลยนะคะทุกคนคือโค้ชแอเนี่ย ไอ จี โค้ชแอเนี่ยเอ่อมีผู้ติดตามแบบพันนิดๆแล้วคืออันเนี้ยไม่แทบจะไม่ได้ยิง ad เลยแต่โค้ชแอทำก็คือทำคอนเทนต์ที่เป็น ไอ จี Reels อ่าแล้วตอนเนี้ยโค้ชแอรู้สึกว่าพอโค้ชแอรู้ว่ามัน work ใช่ไหมคะสำหรับตัว ไอ จี Reels ตอนเนี้ย Facebook Reel ก็เหมือนกัน Facebook Reel คืออะไร Facebook Reel ก็คือนี่ก็คือ TikTok อ่าในปีสองศูนย์เอ่อสองศูนย์สองศูนย์เนาะในช่วงโควิดรอบแรกใช่ไหมที่แบบว่าโอ้โหระเบิดระเบ้อค่าการมองเห็น TikTok นะโอ้โหแบบเต็มที่เลยคุณจะแบบว่าสามารถมียอดไลค์ยอดวิวภายในหลักล้านเนี่ยได้ในภายในค่ำคืนนี่เป็นเรื่องปกติเลยนะคะทุกคนแต่จะบอกทุกคนว่าตอนนี้นะแอบจะบอกนะว่าตอนนี้ TikTok ลดค่า reach เพราะมันอยู่ในเฟสที่สองแล้วมันอยู่ในเฟสที่เขาต้องเอาเงินแล้วคือถ้าคุณอยากจะให้คนใหม่ๆนะเห็นคุณนะใน TikTok เนี่ย คุณต้อง แล้วแบบโค้ชแอ้แบบ คือแบบเหมือนเขาแบบเหมือน Facebook รู้นะทุกคนแอบเมา Facebook เหมือนกันนะคือตอนนี้ค่าการมองเห็น TikTok ตอนนี้ตกมากๆเลยนะคือคนบ่นมากๆเลยแบบว่าถูกปิดกั้นหนักมาก ถึงแม้เป็น TikTok นะทุกคนคือช่วงนี้ถ้าคุณอยากจะให้คนเห็นคุณคุณต้องยิง ad เท่านั้นมีคนมาถามโค้ชแอ้ว่าสอนยิง ad TikTok ต่อที่จริงกับโค้ชแอ้ยิง ad TikTok เป็นนะแต่ว่าโค้ชแอ้รู้สึกว่าโค้ชแอ้อินกับ Facebook YouTube แล้วก็ Instagram อะไรอย่างเงี้ยก็อัปเดตตลอดอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอออยากจะสอนเฉพาะที่เราแบบอินแล้วก็ที่เราชอบเนาะก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าตอนนี้ถ้าคุณอ่ะไม่เข้ามานะใน Facebook Reels นะตอนนี้นะรับรองว่าคุณก็จะเหมือน TikTok ปีนี้ปีสองพันยี่สิบสองใช่ไหมคะอ่ะเมื่อสองปีที่แล้ว เนี่ยถ้าคุณมาทำอะไรในช่วงที่ต้นต้นน้ำ เหมือนโค้ชแอร์เนี่ยมาสอน ไอ จี Reel นะมาสอนแทบจะเป็นคนแรกๆของประเทศไทยเลยนะที่เป็นแบบโค้ชอะมาสอนเรื่อง ไอ จี Reel เพราะโค้ชแอร์รู้ตั้งแต่เล่น Instagram มาตั้งแต่ ปีที่แล้วตั้งแต่แบบเพิ่งมาใช้อะไรเงี้ยก็เลยรู้ว่าเนี่ยถ้าคุณนะอยากจะเปิดค่าการมองเห็นแล้วทุกคนแบบว่าคุณจะมีฐานแฟนใหม่ๆเพราะว่ายิ่ง Facebook นะมาทำอะไรที่แบบว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่นะทุกคนเขายิ่งจะเปิดค่าการมองเห็นแบบเต็มที่เลยช่วงนี้ถ้าคุณนะแล้วก็ตอนนี้กฎมันยังยังแบบไม่ซีเรียสมากคุณก็ทำคอนเทนต์ไปเลยแต่ตอนนี้คุณอาจจะเห็นแบบน้องๆมาเต้นๆคือจริงๆอ่ะมันไม่ได้แค่เต้นอย่างเดียวทุกคนคุณสามารถอ่ะขายของนะ อ่าใน ไอ จี เอ่อใน Facebook Reel ได้ก็คือเวลาใน Facebook Reel ก็เหมือนคอนเทนต์สั้นใช่ไหม แรกๆคนก็จะออกมาเต้นเต้นเต้นเพราะมันมีเพลงมันสามารถใส่เพลงได้แล้วก็เป็นเพลงที่แบบว่า กำลังอินเทรนด์เลยอารมณ์เดียวกันกับ ไอ จี Reel เลยสำหรับใครที่ใช้ ไอ จี Reel นะ ก็คือใช้เพลงที่อัปเดตได้ล่าสุดคุณแค่ต้องรู้ว่าคนเนี่ยสมัยนี้เปลี่ยนไป คือคนเนี่ยจะชอบดูคลิปสั้นสิบห้าวิทุกคนแต่จะบอกเลยนะคนเนี่ยจะสนใจคุณนะ ในการเห็นคลิปคุณนะก็คือสามวินาทีแรกโหโหดมากเลยนะเพราะอะไรคนมาทำคอนเทนต์เยอะพอคนมาทำคอนเทนต์เยอะคุณต้องดึงดูดลูกตาคนคุณต้องรู้ว่าคนที่จะมาเป็นลูกค้าของคุณเนี่ย เขาต้องการแก้ปัญหาอะไร อ่าคือถ้าใครสนใจเรื่องอการการทำ Facebook Reel ไอ จี Reel สามารถติดต่อโค้ชแอ้ได้นะโค้ชแอ้มีคอร์สสอนด้วยนะคะ แต่ถ้าวันนี้อ่าอ่ายังไม่มียังไม่พร้อมอย่างเงี้ยก็สามารถนะ เดี๋ยววันนี้โค้ชแอ้จะมาสอนคร่าวๆให้กับทุกๆคนนะคะว่าอ่า Facebook Reel เป็นยังไงบ้าง ก็อารมณ์เดียวกันเลยก็คือ Facebook Reel กับ TikTok เนี่ยคืออารมณ์เดียวกันเลย ได้ หนึ่ง นาทีตอนนี้นะคะไออ่า Facebook Reel ได้ หนึ่ง นาทีโค้ชแอดเช็คล่าสุดแล้วนะได้ได้เท่ากันกับ ไอ จี Reels เลยก็คือได้ หนึ่ง นาที แต่ถ้าจะให้ work นะคะ ทุกคนโค้ชแอดทำ ไอ จี Reels มานานเนี่ยจะบอกเลยว่า คุณต้องทำ แปดถึงสิบห้า วิเท่านั้น คนจะไม่มาเสียเวลาดู เหมือนเวลาที่เราดูโพสต์อย่างนี้ใช่ไหมคะ ว่าเฮ้ยโพสต์นี้ตรงกับฉันไม่ตรงแล้วก็สไลด์สไลด์แล้วมันจริงๆ คุณต้องถ่ายผ่านมือถือนะทุกคนถ่ายถ่ายผ่านมือถือ อ่ะโอเคสำหรับใครนะที่วันนี้กลับไปลองเช็คก่อนนะคะ คือจริงๆอ่ะถ้าเป็นเพจเป็นเพจนะยังใช้ไม่ได้นะคะทุกคนตอนนี้ถ้าจะใช้ได้ก็คือเป็นเพจใหญ่ๆ แต่โค้ชแอดเชื่อว่าปกติเขาเอ่อ Facebook เขาจะ launch ประมาณช่วงเดือนมีนาอ่ะอันนี้ก็คือเป็นช่วงให้คุณลอง test test ดูนะ คุณสามารถแบบเล่นกับเพื่อนๆ กับคนที่มาติดตามคุณได้เนาะ รับรองว่าคนจะเห็นคุณแน่นอนเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าเอ่อ Facebook Reel เป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้คือเป็น Facebook ส่วนตัวของโค้ชแอ้นะคะทุกคน วันนี้เรามาลองเช็คดูนะคะว่านี่ Facebook เรา นี่เราจะมาเช็คเลยนะคะว่าอ่ะอันนี้ขอดูเพจอ่ะ Facebook อ่ะเราเราลองมาเช็ค Facebook เรานะคะ อันนี้ Facebook ส่วนตัวนะอ่าอันนี้ก็จะเป็นหน้า Facebook ของเราใช่ไหมคะ เราจะเช็คเดี๋ยวนะคะทุกคนอ่าโอเคสำหรับใครที่เข้ามาตรงนี้ใช่ไหมคะ จะเห็นคำว่า Reels ตรงนี้ไหมอ่านี่อ่าเห็นไหม Reels ก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนนี่เห็นไหมส่วนมากก็จะมีคนมาเต้นเต้นอ่าเห็นไหมโอ้แบบดูแบบอ่ะคนเริ่มเข้ามาแล้วแบบการมองเห็นแบบระเบิดระเบ้อเลยนะทุกคนจะบอกให้คือแบบเนี่ยคนที่เป็นแบบเน็ตไอดอลคุณอารมณ์เหมือน TikTok จะบอกเคล็ดลับกับทุกคน ถ้าวันนี้คุณทำคลิปสั้นเหนื่อยครั้งเดียวนะ แต่ลงได้ทุกแพลตฟอร์มเลย เวลาที่แบบคลิปอะเราอะมันจะมีเสียงเพลงใช่ไหมอันนี้คือโค้ชแอจะไม่ได้ยินเสียงเนาะมันจะมีเสียงเพลงอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราจะไม่ได้ยิน คุณก็ทำทุกช่องทางเลย ลงใน Facebook Reel ลงใน ไอ จี Reel ลงใน TikTok ลงใน YouTube Short คืออารมณ์เดียวกัน จะบอกทุกคนเลยนะคะ เคล็ดลับที่โค้ชแอทำทุกทุกแพลตฟอร์มก็คือทำแค่ สิบห้า วิ แล้วก็ซอยเป็นตอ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 นไปเนี่ย อย่างเงี้ย อ่ะอ่ะโอเคสำหรับใครที่วันนี้ยังไม่มีนะ บางคนยังไม่ขึ้นคำว่า Reels ตรงนี้นะคะ เวลาที่เรา search ให้เรา search อย่างเงี้ย ให้เรา search คำว่า Facebook Reel นะทุกคน Facebook Reel นี่ ถ้าสมมุติยังไม่ขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ให้เรามา search อย่างนี้ แล้วมันจะขึ้นช่องแบบนี้ คือตอนแรกโค้ชแอ้นะ เห็นแล้วมันยังไม่ขึ้น ให้ทุกคน search ตรงนี้คำว่า Facebook Reel แล้วมันจะขึ้นแบบนี้ นี่ อย่างนี้ เห็นไหมน้องคนนี้เป็นเน็ตไอดอลทุกๆอ่ะทุกทุกแพลตฟอร์มเลยทุกคน นี่ แล้วก็มาที่ตรง Reel ตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่า โอเค เดี๋ยวโค้ชแอ้ขยายตรงนี้ก่อนทุกคนจะได้มองเห็นกล้อง เห็นนะ อ่า โอเค อ่า มันจะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวกล้องใช่ไหมคะ อ่า ถ้าวันนี้เราจะถ่าย อันนี้จะถ่ายใช้ให้เรากดตรงนี้ ปึ้ง อ่า อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอนี้ใช่ไหมคะ นี่ อันนี้ของโค้ชแอ้ใช้ green screen อ่า โอเค อันนี้ปุ๊บใช่ไหม อันดับแรกเราก็อัดอย่างนี้เลย ห้า เทคนิคที่จะทำให้คุณปังภายใน ห้า นาที อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ปุ๊บ อ่า อย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ปุ๊บ อ่า โอเค แล้วเราก็ใส่เสียงเพลงนะทุกคน ใส่เสียง ตอนนี้มันดีมากๆนะคะทุกคน คือเราจะบอกทุกคนเลยว่า ไอ้คำว่า e เนี่ยก็คือถ้าคุณใส่เนี่ยเพลงมันจะเป็นเพลงฮิต อ่า เพลงก็เป็นเพลงฮิต เพลงแบบอันนี้เห็นไหม To the Moon เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราก็ใส่ไป นี่ คนอาจจะไม่ได้ยินนะคะทุกคน อันนี้ไม่แน่ใจว่าเสียงมันออกหรือเปล่านะ อ่า แล้วเราก็เลือกเพลงอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไป แล้วเราก็กดถัดไปเลย อ่า เห็นไหม แล้วมันก็จะขึ้นมา แล้วเสียงเพลงมันก็จะขึ้นมา เราสามารถใส่เอฟเฟกต์อย่างนี้ อ่า นี่ อย่างนี้ก็ได้ แต่โค้ชแอร์เชื่อว่าเดี๋ยวมันจะมีตัวแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะมีแบบว่า เอ่อ ตัว เอ่อ เดี๋ยวมันจะมีอัปเดตมา เหมือนคล้ายๆ ไอ จี Reel ที่มันจะมีแบบแอป โอ้โห ทุกคนแบบฟิลเตอร์แบบโหดมากอ่ะ อ่ะ ใน ไอ จี Reel สมมุติเรา เราเลือกฟิลเตอร์นี้ปุ๊บใช่ไหมคะ อ่ะ แล้วเราก็ใส่ข้อความ อ่ะ ห้าเทคนิค อ่า ห้าเทคนิค ดึง อ่ะ ห้าเทคนิค ทำออนไลน์ อ่ะ ให้ปัง นี่แล้วเราก็อาจจะเปลี่ยนสีได้นะทุกคนเห็นไหมเปลี่ยนสี นี่ อย่างนี้ แล้วกด แล้วก็ใช้นิ้ว นิ้วเราอย่างนี้นะคะ ทุกคนนิ้วแบบนี้เนาะ เราอาจจะเลือกอย่างนี้ อ่า โอเค แล้วเราก็กดถัดไป อ่ะ โอเค ก่อนถัดไป ถ้าเราอยากจะเซฟลงเครื่อง เราสามารถกดบันทึกได้เลย แต่เสียงเพลงจะไม่มานะทุกคน เสียงเพลงจะไม่มานะคะ ทุกคน อ่ะ เสียงเพลงจะไม่มา แล้วกดปุ๊บ น่าโอเค อันนี้ก็คือจะบันทึกลงเครื่องเราแล้วนะคะทุกคน แล้วกดถัดไป นี่ แล้วเราก็ใส่ ใส่คำว่า ห้า เทคนิค ทำออนไลน์ให้ปัง นี่ทุกคน คือข้อดีของตัวอ่า ไอ จี Reel อย่างงี้เอ่อ <laughs> โทษทีค่ะ ชอบลืม ไอ จี Facebook Reel เนี่ยก็คือ ทุกคนอย่าลืมนะ บางทีเนี่ยเราเนี่ย จะชอบไปลืมตรงนี้ เราจะชอบไปลืม นี่ตรงนี้ บางทีอ่ะเราจะเป็นแบบตั้งแบบ private ไว้อย่างเดียว แล้วถ้าเราไม่ตั้งสาธารณะ คนที่ไม่ใช่เพื่อนเขาไม่มีทางเห็นแน่นอน เราอยากเพิ่ม engagement อย่างเงี้ย เราต้องกด อ่า เราต้องกดให้คนเห็นอย่างงี้นะคะ เราหรือเราก็สามารถยกเว้นได้นะ เออ ไม่เอาคนเนี้ย ไม่อยากไม่อยากให้คนนี้ดูอะไรอย่างเงี้ย สาธารณะก็คือคนที่เป็นเพื่อนเราก็จะเห็นเรา หรือคนที่ไม่ใช่เพื่อนเราก็เห็นเราตอนนี้นะทุกคนทำเลยทุกคน ยิ่งคุณเป็นแม่ค้าออนไลน์ คุณยิ่งมาสร้างตัวตนนะทุกคน แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีคนมามาสับเรา คนก็จะมาติดตามเรา แล้วจะบอกว่าถ้าถ้าใครที่อยากอยากจะรู้ว่าวิธีการถ่ายวิธีการคิดคอนเทนต์ใน ไอ จี Reel ยังไงเนี่ย คือตอนแรกโค้ชแอ้จะบอกเลยนะ ปกติโค้ชแอ้เป็นคนที่พูดเยอะ พูดยาวใช่ไหมสอนยาว สอนทีแบบขั้นต่ำเลยสอน ห้า นาที สาม นาที ห้า นาทีเนี่ยก็คือสั้นแล้ว แต่อันเนี้ยคือคุณต้องทำให้คนอ่ะเข้าใจคุณอ่ะภายในสามเออ แปดวินาทีอ่ะแปดวินาที สิบห้า วินาที คืออันเนี้ยคนเขาจะมีเวลาดูแค่นี้ทุกคน มันเลยต้องทำให้ ให้คอนเทนต์เรากระชับ แล้วก็ทำให้เราดึงดูดน่าสนใจ ซึ่งถ้าใครยิ่งเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ที่วันนี้นะ อยากจะขายยังไม่ขายของอ่ะ หรืออยากจะขายของอ่ะทุกคนคือคุณสามารถเอาตัว Facebook เดียวนี้มาใช้ได้เลยทุกคน ตอนนี้มันเหมือนเป็นเอ่อ organic ad เลย ต้องต้องรีบฝึกนะทุกคนไม่งั้นเนี่ยแล้วมันก็จะเหมือน TikTok นะที่ตอนนี้คือมีตังก็ มีตังก็ต้องยิง ad อย่างเดียวอยากให้คนใหม่ๆเห็น คือตอนนี้คุณก็จะเห็นเยอะแยะมากมายเลยนะคะอ่าทุกคนลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะเห็นไหมทุกคนเห็นไหมคือคนนี้ก็ไม่ได้ปกติถ้าคนใน Facebook ใช่ไหมคะ ถ้าไม่ใช่คนที่เราติดตามกัน เราไม่มีทางที่จะเห็นเขาแน่นอน อันนี้คือโค้ชแอ้มาอัปเดตเลยนะทุกคนเอาเอาเอาของแพงมาอัปเดตเลยนะสำหรับคนที่อยู่ในเอ่อ Facebook แล้วก็อยู่ในช่อง YouTube ของโค้ชแอ้นะ คือเนี่ย เวลาที่คนมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะกดติดตามอย่างนี้ได้เลย สมมติอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยเราก็กดติดตามคนนี้ได้เลย นี่แล้วเราก็จะเห็นเนี่ยคลิป จะเป็นคลังคลิปของคุณเลยนะคะทุกคนจะเป็นคลังของ Facebook ของคุณเลยเนี่ยเห็นไหมตัวเนี้ย แป๊บเดียวโหทุกคนผู้ติดตามคนเนี้ย เนี่ยอารมณ์เดียวกันเลยทุกคนรีบรีบทำทุกคนถ้าทุกคนไม่ฝึกทำไม่ไม่ทดลองทำนะคะทุกคน โค้ชแอร์บอกเลยว่า คุณยิ่งจะช้า อ่า เนี่ย ก็คือทำทุกลงทุกแพลตฟอร์มเลยเนาะทุกคนเนี่ยลงทั้ง TikTok เนี่ยอันนี้ถ้าเป็นเพจที่แบบว่าเนี่ยอย่างเงี้ย Verify เห็นไหมตอนนี้แบบคนดังๆอ่ะมาเล่นเยอะแล้วเนี่ยเหมือนใน TikTok ใน Facebook อย่างเงี้ย ก็คือส่วนมากเขาก็จะเอา TikTok มาลงแต่อันนี้ key นะคะทุกคน TikTok กับ ไอ จี ที่โค้ชแอร์เคยทำ ถ้าคุณจะเอาคลิปจาก TikTok มาลงใน ไอ จี ใน Facebook นะ ทุกคนต้องเอาลายน้ำออกนะคะทุกคนต้องเอาลายน้ำออกนะเพราะว่าเขาเป็นคู่แข่งกันจะทำให้การมองเห็นของเรายิ่งจะยิ่งจะแย่ไปสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะโค้ชมินครูพี่มินนะคะอ่ะเห็นไหมอารมณ์เดียวกันเลยทุกคน อันนี้คือเคล็ดลับเลยนะเพราะว่าโค้ชแอร์เห็นเลยว่าคือถ้าติดลายน้ำมามันจะไม่ค่อยนำส่งเท่าไหร่ YouTube เหมือนกัน YouTube Short เหมือนกัน อ่าเห็นไหม คุณก็มาทดลองทำได้นะคะอ่าโอเค อย่าลืมเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะคะทุกคนวันนี้โค้ชแอ้มาแจกเงินให้กับทุกคนเลยนะคือโค้ชแอ้เวลาแบบจริงๆวันนี้ว่าจะไม่ไลฟ์ละวันนี้ว่าจะไม่มาสอนแล้วว่าจะพักผ่อนอะไรอย่างนี้อ่าแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ต้องสอนแล้วรู้สึก คนจะต้องได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยเห็นแล้วมันโอเคเลยนะคะโอเค ไว้เดี๋ยววันหลังโค้ชอาจจะมาแบ่งปันคร่าวๆมาสอนคร่าวๆเรื่องการเลือกหัวข้อเรื่องการทำตัว Facebook Reel ทำยังไงมันมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยสำหรับใครที่มีคำถามเรื่องการทำ Facebook Reel นะคะยังไงก็ สอบถามโค้ชแอมมาได้เลยเนาะผ่าน inbox แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเนาะโค้ชแอมกำลังจะเปิดคอร์ส Facebook Reel กับ Instagram Reel นะทุกคนคือแบบ คุณมาเรียนได้ถึงแบบไอ้นี่เลยคุณสามารถมาลงเรียนได้เลยนะคะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยไว้เจอกันในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดีค่ะ